สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยฮะทุกคนครับจากนี้ไปจะเหลือเวลา สาม สัปดาห์เต็มๆนะกว่าที่ MotoGP สนามที่ สาม ที่ออสตินอเมริกาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เอาง่ายๆนะฮะว่าสงกรานต์พอดีละ วันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับผมก็บอกกับเพื่อนๆเอาไว้นะว่าคงไม่มีภารกิจ <coughs> อะไรไปไหนนะฮะจะมารายงานข่าวนะครับมารายงานประเด็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับของการแข่งขันเนี่ยให้เพื่อนๆได้รับชมกันไปก็ดีนะฮะวันหยุดยาวแบบนี้ ก็จะได้ไม่ต้องแบบว่าไปวุ่นวายอะไรนะครับก็ยังคง <laughs> อยู่วนเวียนอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมตามจริงแล้วก็คือไม่ได้เกี่ยวกันนะฮะจะหยุดไม่หยุดยังไงก็จะมีเรื่องราวข่าวสารของรถแข่งเนี่ยเข้ามาพูดคุยดังนั้นสามสัปดาห์จากนี้ไปโอ้นะมีหลายเรื่องหลายราวนะครับที่เรียกว่าจ่อคิวกันมาเลยเพื่อนๆที่จะขอให้เล่าคนนั้นคนนี้ทีมนั้นทีมนี้เดี๋ยวจะจัดเดี๋ยวจะทยอยให้นะครับทั้งหลายรายการเลยนะครับที่อยากจะเล่านะฮะแต่เราจะเจอกันแค่ยืนพื้นเนี่ยแค่วันละคลิปนะครับหรืออาจจะสองคลิปก็ได้แล้วแต่จังหวะนะครับแต่ยืนพื้นเนี่ยหนึ่งคลิปประมาณสักสามทุ่มสี่ทุ่มไม่เกินนี้กันเนาะ แต่วันนี้นะครับจะหยิบยกเรื่องราวของ Jorge Martin มาเล่านะครับผู้ชนะในล่าสุดเมื่อคืนนี้นะครับใน main race วันอาทิตย์แล้วก็เป็นผู้ที่มีคะแนนนำอยู่คะแนนสะสมหลังจากที่ผ่านไปสองสนามครับ ลูเซลกาตาผ่านไปนะครับปอร์ติเมาโปรตุเกสผ่านไป Martin นั้นออกนำอันดับที่สองก็คือแบรดบินเดอร์อยู่สิบแปดแต้ม ออกนำอันดับที่สามก็คือเอเนียบาสเจนินี่อยู่ยี่สิบเอ็ดแต้ม ออกนำอันดับที่สี่ฟรานซิโกบัญญาอยู่ยี่สิบสามแต้ม ออกนำอันดับที่ห้าเปโดรอคอสตาอยู่สามสิบสองแต้ม เนี่ยนะครับก็จะเป็นถือว่ายังคงเหลือเส้นทางอีกยาวไกลนะครับเพื่อนๆนะก็คือผ่านไปสองหรืออีกสิบเก้า ถ้ามันจะไม่มีการ cancel นะผมก็คาดหวังนะครับว่าอย่าให้มีการถอดอะไรออกเลยจากตอนแรกยี่สิบสองใช่ไหมแล้วถอดไปอีกหนึ่งก็เหลือแค่ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ก็คือยืนพื้นที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสิบเก้าสนามจากนี้ไปก็โอ้นะฮะถือว่ามีคะแนนเนี่ยให้ได้แก้มือ คนที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสพลาดพลั้งในวันหน้า คนที่ผิดหวังจากเมื่อคืน ก็ใช่ว่าจะไม่มีสิทธิ์ได้แก้มือได้แก้ตัวนะครับดังนั้นก็คือมันอยู่ที่ความพร้อมนะครับจากนี้ไปซึ่งตอนนี้ Martin สิ่งที่ <coughs> เขาจะต้องทำเป็นเป้าหมายของเขาก็คือต้องการจะขึ้นทีมโรงงานแน่นอนนะครับว่ามองอีกมุมหนึ่งบางคนอาจจะมองว่า Martin เป็นคนที่ก้าวร้าวไม่น่ารักอ่าก็ก็อาจจะใช่ในส่วนหนึ่งนะครับในแล้วแต่เคส อ่านะครับแต่ความตั้งใจอันแน่วแน่ของเขาก็คือเขา เขาก็อยากจะอยู่ทีมโรงงาน Ducati นะครับนั่นก็คือเป้าหมายคือทุกคนทราบดีนะแข่งเขาก็ทราบดีว่ารถแข่งของ Ducati เนี่ยมันมันทรงพลังมันดีที่สุดแล้วอะไรอย่างนี้ไงคือถ้าเลือกได้จริงๆคงไม่มีใครอยากย้ายออกหรอกอะไรอย่างเงี้ย แต่เมื่อถึงสถานการณ์หนึ่งนะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันจะดีลกันสำเร็จหรือไม่อย่างไร ซึ่งนะครับสิ่งที่จะการันตีอนาคตของ Martin เนี่ยส่วนตัวผมผมก็ยังให้น้ำหนักไปที่ผลงาน อย่างแรก ไอ้เรื่องที่จะน่ารักกับบอสเขาจะเคืองเขาจะโกรธอะไรกันในตรงนั้นผมผมจะไม่เอามาเกี่ยวข้องเยอะนะครับผมผมจะมองเรื่องของผลงานก่อน ดังนั้นนะครับนั่นหมายความว่า Martin เนี่ยนะฮะจะต้องอยู่อันดับที่เท่าไหร่ถ้าพูดถึงเรื่องของผลงานถึงจะได้การันตีทีมโรงงาน มันมีทางเลือกเดียวเท่านั้นนะครับก็คือถ้าไม่คว้าแชมป์โลกก็คืออยู่อันดับที่สอง แต่มีเงื่อนไขในวงเล็บ ถ้าสมมติว่าแชมป์โลกถ้าสมมติว่าเขาคว้าแชมป์โลกโอเคเขาก็มีสิทธิ์ขึ้นทีมโรงงานนะฮะ แต่ถ้าเขาไม่คว้าแชมป์โลกแต่เขาอยู่อันดับที่สอง ในขณะที่คนที่คว้าแชมป์โลกเนี่ย ไม่ใช่เปโก้ เป็นคนอื่นเป็นใครก็ได้เป็นมาร์คมาเกสเป็นเอเนียเป็น เบสเป็นอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย อันนี้สถานการณ์จะยากลำบากแล้วครับ เขาก็เลยมันเหมือนประมาณว่ามีสองตัวเลือกอ่ะสองบวกหนึ่งไหมเออนะฮะ ก็คือถ้าเป็นแชมป์โลกเนี่ยยังไงซะก็หายห่วง แต่ถ้าได้อันดับสองมาเนี่ยอาจจะแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ที่มีโอกาสแต่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องไปลุ้นว่าถ้าแชมป์โลกไม่ใช่เปโก้แต่เขาก็ <coughs> Ducati คงจะต้องให้โอกาสคนคนที่เหนือกว่า Martin สิ อันนั้นก็คือมันจะเป็นโดย basic แต่มันจะมีเส้นทางไปถึงตรงนั้นไหม ทุกคนได้เห็นอะไรที่เป็นความเปลี่ยนแปลงของ Martin บ้างนะครับในฤดูกาลนี้สองสนามโอเคเราเข้าใจว่ายังไม่สามารถที่จะเอามาเป็นบรรทัดฐานได้ว่าแล้วฟันธงเลยไม่ใช่ขนาดนั้นแต่เอาความแตกต่างความเป็นไป หนึ่งแล้วคงคงเป็นความนิ่งไหม เหมือนรู้สึกว่าจะจะนิ่งนิ่งขึ้นนะฮะ จะนิ่งขึ้นทุกอย่างเลยล่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทัศนคติ ในเรื่องของสไตล์การขับ อันนี้เจ้าตัวเองก็เคยบอกหลายครั้งนะครับว่า เขาก็พลาดพลั้งนะครับพลาดพลั้งไปในปีที่แล้วนั่นก็เพราะว่าเรื่องของอารมณ์ชั่ววูบเรื่องของการขาดสมาธิบ้างเรื่องของใจร้อนวู่วามอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่เจ้าตัวก็ยังมีความมั่นใจว่าเขามีความเร็วเหนือกว่าทุกคน บางคนอาจจะชอบ บางคนอาจจะบอกหมั่นไส้แหมชมตัวเองก็เป็น อ่านี้ก็คือต่อให้เขาไม่ชมเนี่ยส่วนตัวผมก็จะพูดอยู่บ่อยๆนะฮะว่าจุดเด่นของ Martin ก็คือไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับไม่ว่าจะสไตล์การขับหรืออะไรยังไงบ้างนะครับเจอปัญหามีอยู่สิ่งหนึ่งที่ที่ยังคงอยู่ติดติดตัวเขาไปตลอดก็คือเขาเป็นนักแข่งที่มีความเร็วสูง นะฮะ ดังนั้นในในตรงนี้เนี่ยนะครับ เมื่อมันมาพร้อมกับความนิ่งความสุขุมความรอบคอบมากขึ้นนะผมก็ มั่นใจนะครับว่าในแต่ละสนามเนี่ย Martin จะมีโอกาสเก็บเกี่ยวความสำเร็จเพื่อที่จะเป็นโปรไฟล์ในการที่จะดิวขึ้นทีมโรงงาน นี่แหละเขาถึงได้ได้พยายามมาอยู่ตรงนี้แล้วถ้าทุกคนย้อนไปในปีที่แล้ว Martin นั้น ในช่วงแรกๆเนี่ยพลาดนะฮะพลาดเหมือนเปโก้ในตอนนี้แหละ ไปสะดุดนะครับเหมือนเปโก้ไม่มีคะแนนเมื่อเมื่อเมื่อคืนวานนี้ ซึ่ง Martin ก็เกิดขึ้นนะครับแล้วทีนี้ พอหลังจากผ่านไปสนามที่สี่ที่ห้าก็เริ่ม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 ดีขึ้นแล้วก็ตีคู่กับเปโก้มีการผลัดกันขึ้นผลัดกันลง ซึ่งเรามองว่าตรงนั้นเนี่ย บางทีบางคนก็อาจจะเป็นห่วงไง นะครับอาจจะเป็นห่วง Martin ว่าโหนะฮะถ้าไม่ขาดลอยจริงเนี่ยเขาจะไปดัน เอ่อขึ้นขึ้นได้เลยเหรอ ในเมื่อเขามีอิตาลีอยู่หลายๆคนเนี่ยอาใช่ฮะนั่นก็คือเป็นส่วนหนึ่ง นะครับเป็นส่วนหนึ่ง ถ้าตราบใดที่อิตาลียังโชว์ผลงานได้ใกล้เคียงกันเนี่ยมันก็ไม่มีเหตุผลที่จะไปเอาคนอื่นนะ นอกจากว่าคุณจะต้องโดดเด่นเหนืออิตาลีคนอื่นอย่างชัดเจนเลย คุณถึงจะถูกพิจารณาไปซึ่งนั่นก็คือตำแหน่งแชมป์โลกนะครับหรือไม่ก็ถ้าอันดับที่สองก็คือคุณจะต้องเป็นรองแค่เปโก้เพราะว่าเปโก้เขาต่อสัญญาแล้วไม่ต้องเอามาคิดแต่คนอื่นเนี่ยสัญญามันหมดกันไปในปีนี้ไง พอมา <coughs> ในปีนี้เราก็เลยได้เห็นแผนที่ Martin กลางออกให้เราฟังนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเขา เรียกว่าไม่สม่ำเสมอเหมือนปีแล้วเขาก็ยอมรับนะครับว่าช่วงแรกๆเขาไม่ค่อยดี แต่ถ้าเขาออกออกออกสตาร์ทฤดูกาลได้ดีเนี่ย มันก็เหมือนจะลดความกดดันให้กับเขานะครับในระหว่างฤดูกาล อย่างปีที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีเรียกว่าการแข่งขันที่มันเข้าสู่เอเชียเนี่ยมันเริ่มเดือดใช่ไหมฮะ อ่าพอมาพลาดที่ อินโดนีเซียอย่างเงี้ยแล้วก็ไปพลาดที่ฟิลิปไอแลนด์อย่างเงี้ยอันนี้มันมันเป็นช่วงช่วงที่แบบว่า คะแนนมันคู่คี่กันมา แต่ถ้ามองในตรงกันข้ามนะครับถ้าสมมุติว่าถึงสถานการณ์การเข้ามาสู่เอเชียเข้ามาสู่อินเดียเข้ามาสู่ญี่ปุ่นเข้ามาสู่อินโดอย่างเงี้ย ถ้าตอนนั้นสถานการณ์ Martin เป็นต่ออาจจะเป็นต่อเท่าไหร่ไม่รู้สมมติว่าคิดขำๆนะ เป็นต่อประมาณสักสามสิบ สี่สิบแต้มอย่างเงี้ยเป็นต่อหนึ่งสนามขึ้นไปอ่ะ <coughs> หนึ่งสนามก็คือเท่าไหร่ล่ะสามสิบเจ็ดแต้มใช่ไหมคือ main race บวก sprint เนี่ยเป็นต่อสักสามสิบเจ็ดแต้มเนี่ย มันก็จะทำให้การทำงานมันมันมันง่ายขึ้นนั่นก็คือความกดดันมันจะโยนไปที่ทีมโรงงานแทน เราอาจจะมองว่ามันจะมีคำสั่งจากเบื้องบนอะไรยังไงเนี่ยคือถ้าเกิดมันขึ้นไปเหนือเหนือขึ้นไปเนี่ย มันก็อาจจะเกิดเรื่องแบบนี้มันมันมันลำบาก แต่ถ้าสถานการณ์เหมือนปีที่แล้วเนี่ยก็คือ เอ่อคุณตามอยู่หรือว่าคุณใกล้เคียงกันมากอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีการ ที่มีสถานการณ์ทับซ้อนออกมาอย่างปีที่แล้วเห็นไหมมีข่าวตรงนั้นตรงนี้ออกมาในในระหว่างการแข่งขันอันเข้มข้นเนี่ย ดังนั้น Martin นะครับถ้าไม่อยากเจอสถานการณ์นั้นเนี่ยมันก็ถูกต้องแล้วนะฮะที่เขาจะต้อง พยายามเอาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ด้วยสไตล์การขับที่ สิ่งที่มันหายไปโอเคเราเราอาจจะยังรวบและตัดตัดสินใจไม่ได้นะครับอาจจะมองว่าเป็นเพราะสถานการณ์ในนั้นๆนะครับ แต่ ความดุดัน ในการที่จะขับ อันนี้รู้สึกว่าโอเคนะครับจะจะ แบบว่าเบาลงชัดเจนเลย เบาลงมันมาพร้อมกับความสุขุม ไม่ได้ก็คือไม่เอาแต่ถ้าได้ก็คือก็ต้องเอานะถ้ารู้ว่าตัวเองได้นะครับแต่รู้ว่าตัวเองเพลี่ยงพล้ำแล้วก็คือต้องปล่อยอะไรทำนองนั้นนะถ้าเท่าที่ผมเห็นมาเนี่ย เขาบอกเรื่องนึงไว้อย่างน่าสนใจนะครับเขาบอกว่าเขาคิดถึงตอนที่อยู่อินโดนีเซียบอกว่า ทุกคนเห็นล้มเองไหมฮะออกนำอยู่ๆแล้วก็คือพลาดล้มเองแล้วเราก็พยายามโฟกัสไปที่ว่ายางไหมอย่างนั้นอย่างนี้ว่ากันไปนะ เขาบอกในอินโดนีเซียนะถ้าชนะ ศูนย์จุดเจ็ด วินาที กับชนะ สาม วินาทีเนี่ย มีค่าเท่ากันนะ มันมีค่าเท่ากันฮะ ผมขยายความให้ฟังตรงนี้ ในอินโดเนี่ยแน่นอนนะครับแฟนๆเขาจะสะใจในช่วงแรกก็คือบิดมาแบบเหนือๆแบบมั่นใจมากเลยแบบโอ้โหสองวิสามวิสี่วิห้าวิไปนู่นนะครับออกนำแบบทิ้งเป็นทุ่งอ่ะ เออแต่ในอีกมุมนึงบางคนก็อาจจะรอเหยียบรอซ้ำนั่นว่าแล้วไม่รู้ว่าจะรีบไปไหนอะไรเงี้ย ขับช้าๆสบายๆไปก็ชนะแล้วนี่ไงที่คือนี่คือเขาคิดได้ไง จะคิดว่าเนี่ยผมว่ามันมันมีค่าเท่ากันเขาบอกงี้คุณจะชนะ ศูนย์จุดเจ็ด วิหรือคุณจะชนะสามวินาทีเนี่ย มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยคือคุณชนะอยู่เหมือนเดิม เขาเพียงแต่จะสื่อว่าถ้า สามวิแบบคุณรีบรีบรีบหนีนั่นหมายความว่าคุณกำลังเพิ่มความเสี่ยงให้กับตัวเองไง จากที่ปกตินะฮะระยะ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง วิเนี่ยมันก็เป็นระยะที่ที่แซงกันไม่ได้นะฮะถ้าเกิดว่าประคับประคองระยะนี้ไปเรื่อยๆไปตลอดเนี่ยเผลอๆคนที่ตามคุณมาเนี่ยจะได้รับเรื่องของ dirty air เรื่องของ ลมร้อนลมอากาศเสียแทน ถ้าคิดได้ในแบบนี้นั่นก็หมายความว่า มีความมุ่งมั่นมากๆมีความแน่วแน่มากๆนะครับที่ จะอยากจะเรียกว่าเอาเปิดฤดูกาลนี้ให้แบบว่าออกนำออกนำออกนำไปเลยนะฮะมันมันมันจะได้ไม่เป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนกับปีที่แล้วนั่นไง อย่างในเมื่อวานนี้นะครับสิ่งที่เป็นไปตามเป้าก็คือเขาจัดการได้เร็วฮะ Martin เขาบอกเขาจัดการได้ได้เร็วก็คือเขารู้ว่ากุญแจสำคัญที่จะประสบความสำเร็จก็คือสำหรับเขานะ ออกนำให้ได้เร็วสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แม้ว่าจะมีคนอื่นไล่มาแต่เขาบอกเขาสบายใจที่ ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ยเขาเขาแบบว่าโอเคนะครับไม่ได้ไม่ได้ อะไรมากมายแล้วนะครับไม่ได้กังวลอะไร แล้วเขาก็คิดว่าระยะนี้นะครับมันก็เพียงพอที่จะทำให้เขาเนี่ย จะผลักดันให้มันขึ้นขยับขึ้นดีก็ได้มันเหมือนเป็นเป็นการบวกเผื่อไว้ไง คือระยะที่ระยะจริงที่เกิดขึ้นเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ด อ่านะครับแล้วเขาก็จะดู pit board บ่อยๆที่ทีมงานเขาเอาขึ้นมาไว้ให้นะครับว่าโอเครอบนี้ มาร์ควิญญาเลสตามมา ศูนย์จุดเจ็ด นะ สักพักหนึ่งรอบที่สองมาตามอยู่ ศูนย์จุดสี่ ขยับเข้ามาเลยเกือบเกือบครึ่งหนึ่งเขาก็จะได้รู้เขาจะได้แบบว่าบิดขึ้นไปอีกให้มันกลายเป็น ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า ไปอย่างเงี้ยมันเป็นเป็นระยะที่มันยืดหยุ่น นั่นก็คือโอเคนะครับเป็นเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับแฟนๆของ Martin นะครับที่ จะได้เห็นแล้วเมื่อคืนก็ได้โบนัสพิเศษด้วยนะฮะ คือหนึ่งสนามแรกผ่านไปเนี่ยคนที่เป็น เขาเรียกว่าคู่ต่อสู้หมายเลขหนึ่งก็คือยังคงเป็นฟรานเชสโกบัญญาย่าแล้วก็จะมีตัวละครสอดแทรกมาอย่างมาร์คมาร์เกสอย่างเงี้ยอย่างแบรดบินเดอร์อย่างเงี้ย แต่ในแต่แบรดยังไม่เท่าไหร่เพราะอยู่ต่างคนต่างค่ายคงไม่มาแย่งเก้าอี้กันแต่ถ้าเป็นคนอื่นๆนะครับเป็นบาสเตียเป็นมาร์คเป็นอะไรเนี่ยอันนี้พวกนี้จะมีผล แต่ดันนะครับว่ามาร์คมาร์เกสก็ผลงานไม่ดีก็คือไม่ใช่ไม่ดีแต่ก็คือไม่มีคะแนนเพราะว่าไปอุบัติเหตุกันกับเปโก้เนี่ย ในขณะที่เอเนีย นะครับคนที่เรียกว่าทำผลงานได้แบบเหมือนประมาณว่า ขึ้นมาทาบรัศมีเขาได้ก็คือด้วยตำแหน่ง pole เนี่ย ปกติเราจะแทบจะไม่ค่อยเห็น เอเนียในตำแหน่ง pole แต่ Martin เนี่ยบ่อยนะฮะแต่เนี่ยเห็นไหมฮะว่าเขาได้ไปวัด ได้ไปวัดแบบว่าวัดสนามเนี่ยนะครับกับกับเอเนียแล้วก็ทำได้ดีกว่า นะครับสามารถที่จะคว้าชัยชนะไปได้ในขณะที่เอเนียก็มีโพเดียมนะครับก็ตามมาติดติดคันที่สองอยู่เหมือนกัน ดังนั้นก็ถือว่านะครับ การต่อสู้ของ Martin นะครับมันมันเป็นฤดูกาลที่สำคัญมากเหมือนกับที่ทาง จีโน่บอซอยหัวหน้าทีมออกมาบอกออกมาส่งสัญญาณว่านี่คงจะเป็นปีสุดท้ายแล้วล่ะนะครับที่ Martin จะได้อยู่ตรงนี้เพราะว่าศักยภาพของนักแข่งหมายเลขแปดสิบเก้าคนนี้เนี่ยคู่ควรกับทีมโรงงานนะครับหัวหน้าทีมเขาบอกเขาบอกไปอย่างนั้น อืมนะครับมันคงจะเป็นแรงฮึดแรงอะไรต่างๆนะครับใช่ไหม เพราะอีกคนหนึ่งก็เซ็นเฟอร์มินมาแล้วเนี่ย เออเซ็นมาจ่อนะครับ จะเกิดความเปลี่ยนแปลงในพราแม็กยังไงไม่รู้แต่นะ ก็คือ คงจะต้องแบบว่าเอาแบบว่าให้มัน เหมือนประมาณว่าถ้าโรงงานเขาจะมีคำสั่งอะไรสมมุตินะสมมติว่าจะมีไม่มีไม่รู้เนี่ย ก็คือถ้าคะแนนมันห่างเกินเนี่ยมันก็ เรียกว่ามันทำอะไรยากลำบากใช่ไหมทุกคน แต่นั่นก็เพราะว่ามันด้วยด้วยจังหวะที่ดีด้วยนั่นแหละฮะทุกคนอย่างที่บอกไปนะว่านักแข่งเนี่ยโอเคเก่งก็ควรจะมีนะฮะมันมันต้องมีอยู่แล้วนะครับมี ทักษะในการขับที่เก่ง ในฐานะของนักแข่งมีรถมีทีมที่ support ได้ดีในขณะเดียวกันก็ถ้ามีโชคพ่วงมาด้วยเนี่ยจะดีจะส่งเสริมจะหนุนนำมีดวงที่ดี ดวงที่ดีก็คือเปโก้ไม่มีแต้ม จากที่ตอนแรกเนี่ยมันจะตามกันอยู่มาลอมาล่อแล้วฮะแต่เปโก้ก็ เรียกว่าทำสิบหกแต้มตอนนั้นไม่ไม่แน่ใจว่านะฮะว่าจะได้สิบหกแต้มไหมเนี่ยหล่นหายไปมันก็เลยกลายเป็นเปโก้ตรงนี้ตาม Martin อยู่ยี่สิบสามแต้ม Martin จะพลาดไม่ได้นะทุกคนคือต่อให้ไม่ชนะเนี่ยก็คือจะต้องประคับประคองต่อให้ไม่มีโพเดียมก็คืออย่าหลุด top ห้าครับคือต้องมาสไตล์นี้ อ่าถ้ามันมันไม่ได้จริงๆก็คืออย่าแลกแต่ที่ผ่านมามันเหมือนจะไม่ใช่นะ มันเหมือนว่าโดนลูบคมอ่ะ ไอ้โดนไม่ได้เลยโดนต้องเอาคืนต้องอะไรแล้วก็จะมีช็อตที่มันหวาดเสียวที่มันสุ่มเสี่ยงกับนักแข่งคนอื่นเขา นะฮะดังนั้นสถานการณ์ของ Martin ในในปีนี้จะมี moment นี้หรือเปล่าแต่แต่ผมมองดูว่าเขาเขามีความนิ่งขึ้นนะฮะ ทีนี้จะพูดเรื่องของถ้าได้ขึ้นไปทีมโรงงานจริงๆจะไปจับคู่กับฟรานเชสโกบัญญาย่านี่จะเป็นประเด็นสุดท้ายในคลิปนี้เล่าฮะ บางคนผมรู้ว่าเชียร์นะ ยิ่งเป็นคนที่ดูมานานๆเนี่ยอาจจะมีบางคนย้ำนะครับไม่ใช่ทั้งหมดนะ คนที่ดูมานานๆเนี่ยจะรู้ว่าทั้งคู่เคยอยู่ในทีมเดียวกัน อ่านะครับชุดแข่งขาวๆเมื่อก่อนทีมมหินทราเนี่ย แต่ก็นั่นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะช่วงเก็บเกี่ยวประสบการณ์หนุ่มน้อยทั้งคู่นะครับหน้าของเปโก้เนี่ยยังไม่ได้หนวดเฟิร์มอย่างนี้นะฮะทุกคนยังหน้าละอ่อนกันอยู่ในในตอนนั้นย้อนหลังไป เกือบเกือบสิบปีแล้วนะฮะ ก็เคยอยู่ในโมโตทรี แล้วก็ <coughs> นั่นก็คือเป็นสัญญาณที่บอกว่าโอเคครั้งคู่เขาก็เขาเรียกว่าอะไรนะมีมีความจริงใจให้กันนะครับอ่าแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีสัญลักษณ์มีอะไรต่างๆนะเพราะว่าก็ไม่ได้ว่าอยู่ทีมเดียวกันเนี่ยแต่ทั้งคู่ก็ออกมายอมรับนะครับว่าก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยดีเสมอมานะครับในฐานะที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกันและ ในรุ่นใหญ่มันจะไม่ได้กลับมาเป็นเพื่อนร่วมทีมกันอีกแล้วนะครับเนี่ยมันเป็นเป็น moment ที่เชื่อว่าอาจจะมีบางคนที่แอบลุ้นกันอยู่ หลังจากที่มาในตรงนั้นนะครับ MotoGP ทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันไปเติบโต แยกย้ายกันไปนะครับเปโก้ก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จถึงขั้นสูงสุดในรุ่นเล็ก แต่ก็มาเป็นแชมป์โลกในรุ่นกลางในโมโตทู ในขณะที่ Martin ประสบความสำเร็จในรุ่นเล็กนี่คืออดีตแชมป์โลกโมโตทรีนะฮะ แต่ในรุ่นกลางถามว่า Martin ประสบความสำเร็จไหม ประสบความสำเร็จอยู่นะฮะทุกคนในช่วงที่ peak peak ฟอร์ม hot เนี่ยเขาก็เจอโควิดเข้าไปก็เลยทำให้ไม่ได้ลงแข่งขันนะครับเจอตรวจแล้วไม่ผ่านนะฮะอืมก็เลยทำให้คะแนนเนี่ยไม่สามารถที่จะไล่ไล่ทันนะครับตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นเอเนบาสตินีนี่ใช่ไหมเปโก้ก็เลยได้โอกาสขึ้นมารุ่นใหญ่ก่อนครับได้โอกาสมาชิมรางก่อน แต่ดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเส้นใยโคจรมาเจอกันอีกหมายความว่าพอเปโก้มาอยู่ที่พราแม็กมาบ่มเพาะประสบการณ์ในที่นี่แล้วก็ถูกผลักดันขึ้นทีมโรงงาน Martin ก็มาแทนนะครับเนี่ยเห็นไหมว่ามันมันหวิดกันไปแค่หนึ่งปี Martin ก็มาแทนในพราแม็กทีนี้ก็อยู่ยาวกันเลยนะครับในตรงนี้เนี่ยอ่าในขณะที่เปโก้เองขึ้นไปทีมโรงงานก็ประสบความสำเร็จเลยครับได้ลุ้นแชมป์โลกแล้วก็ทำได้ถึงสองครั้งในขณะที่ Martin ยังไม่ได้ขึ้นทีมโรงงานเหมือนเปโก้แต่ก็แค่มาเฉียดแต่ได้ลุ้นแชมป์โลกไปหนึ่งครั้งแล้วก็ทำไม่สำเร็จ ดังนั้นในปีหน้าถ้าพวกเขาจะใส่เสื้อสีเดียวกันนะครับเสื้อสีแดงเนี่ยโอเคล่ะมันก็คงจะเป็นภาพเก่าๆที่แบบว่าลอยมานะครับอ่าในสมัยที่ใส่ชุดขาวๆในในรุ่นเล็กเมื่อก่อนโมโตทรีเนี่ยมันก็จะลอยมาอ๋ออดีตคู่หู teammate กันหรือเนี่ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นเป็นไปประมาณนั้นนะครับทุกคนดังนั้นก็คือเอ่อถ้าตามสิ่งที่ทางบอสเขาใบ้ๆมาเนี่ยนะฮะเขายังไม่ได้ว่าจะตัดสินใจนะมันก็ถูกต้องแล้วล่ะฮะถูกต้องแล้วล่ะตอนนี้มันยังไม่มีใครที่ว่าโดดเด่นอะไรเกินกันสักเท่าไหร่ฮะทุกคนต้องให้เวลาผมขอเดาว่านู่นแหละฮะใกล้ๆครึ่งทางฮะใกล้ๆซิลเวอร์สโตนนู่นแหละอย่างน้อยต้องมี เจ็ดแปด สนามนะครับยืนพื้นกันเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้เอามาตัดสินใจว่าอ้อสมควรจะจิ้มใครว่ากันที่ผลงานก่อนนะครับแล้วก็การที่จะจิ้มมามันก็ต้องไปคุยอยู่แล้วล่ะนะฮะไปสัมภาษณ์ไปอะไรไปถึงรับทราบรับรู้ถึงถึงวิธีคิดนะครับ mindset อะไรต่างๆนะครับจะทำงานร่วมกันได้อย่างไรกันบ้างเนี่ยเป็นเรื่อง basic ธรรมดานะอ้าวแฟนๆนะครับโดยเฉพาะแฟนๆของ Martin เนี่ยจะมีสิทธิ์ลุ้นขึ้นทีมโรงงานหรือเปล่าจะยาวได้แค่ไหน อาจจะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้แทรกเข้ามาแต่ผมมั่นใจอย่างหนึ่งนะครับว่า Ducati เขาจะพิจารณาที่ผลงานเป็นหลักแม้ว่าอาจจะมีพิจารณาอย่างอื่นควบคู่กันไปด้วยเนี่ยแต่อันดับหนึ่งสำหรับผมผมขอเดาว่าเป็นในเรื่องของผลงานมาก่อน ถ้าเป็นเรื่องของพฤติกรรมเรื่องของของอะไรเนี่ยอันนี้มันก็ต้องไปคุยไปเจรจาไปละลายพฤติกรรมกันได้ในที่หลังนะครับ แต่ในตอนนี้ก็ Martin ก็พิสูจน์ได้เห็นนะว่าเขาเป็นนักแข่งที่มีแผนในการขับที่โอเคแยบย้อนนะครับแยบยลนะครับซับซ้อนขึ้นมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขา แล้วก็เรื่องของความเร็วเรื่องของอะไรต่างๆก็ยังคงไว้ใจได้นะฮะแต่มันก็ผ่านไปแค่สองสนามเนาะไปลุ้นนะครับในอีกสามสัปดาห์ข้างหน้านะครับที่ อเมริกานะครับเท็กซัสออสตินอเมริกามาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับในช่วงวันสงกรานต์ประเทศไทยพอดีวันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากติดตามงานโพสต์งานเขียนในหน้าชุมชนแล้วก็ใน Facebook Fanpage รวมทั้ง TikTok ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดสั่งซื้อสินค้านะครับท่านไหนที่ซื้อสินค้าจาก Shopee จาก Lazada เป็นสินค้าออนไลน์อยู่แล้วนะครับมีทุกอย่างนะครับให้เลือกหาในแต่ละวันเนี่ยจะโพสต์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 แปะกันเอาไว้นะครับถูกใจสนใจสินค้าตัวไหนก็เข้าไปจิ้มไปเลือกสั่งซื้อกันได้วันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีทุกคนนะครับ